การใช้งานตัว assert เป็นการใช้งานเพื่อเช็คค่า value ที่เรากำหนดขึ้นนะครับว่าตรงกันหรือไม่ อย่างเช่นผมมีฟังก์ชัน main กำหนดตัวแปรเริ่มต้นนะครับ ชื่อว่า fruit ตัวนี้มีค่าเท่ากับ เรากำหนดจะให้เป็นข้อความแบบ string นะครับ ชื่อว่า durian จากนั้นเราจะใช้ตัว assert ซึ่งมันก็จะมีตัว macro แบบนี้ ด้านในวงเล็บเราก็จะบอกว่านำ fruit ตัวแปร fruit ตัวนี้มาเช็คนะครับ โดยใช้ตัวนะครับเครื่องหมายเท่ากับ สอง ตัว ก็คือเป็นเครื่องหมาย compare เราจะ compare นะครับว่าตัว fruit เนี่ยมันมีค่าเป็น durian หรือไม่ เป็น durian หรือไม่แบบนี้ ทีนี้เราสามารถนะครับใส่ข้อความ error ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าตัว fruit เนี่ยมันไม่มีค่าเท่ากับ durian นะครับ เราก็จะใส่คอมมาแล้วก็ตามด้วยด้านหลังเนี่ย เราก็ใส่ข้อความไปสมมติว่า should be durian นะครับ ก็คือเราต้องการแสดงข้อความ error ออกมา รันดูนะครับ ตัวนี้มันไม่ขึ้นอะไรเพราะว่าตัวนี้ตรงกัน durian ตรงกัน แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า fruit แต่ถ้าเกิดเราตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็น mango กดรันใหม่ มันก็จะ error ออกมา แล้วก็แสดงข้อความนะครับ should be durian อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ในการแสดงข้อความ error เราสามารถใส่ค่า output ตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นได้ โดยโดยใส่เครื่องหมายวงเล็บปีกานะครับ คอมมาแล้วก็ตัวแปรที่เรากำหนดขึ้น fruit ตัวนี้ ลองรันอีกครั้งหนึ่ง มันก็แสดงนะครับ ตัวนี้ fruit mango นะครับ should be durian นะครับ ตัว assert อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน ตัวนี้จะเรียกว่า assert eq หรือ equal ย่อมาจากการเท่ากัน เราก็ทำเหมือนเดิม fruit ตัวนี้ ซึ่งตัว equal เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเครื่องหมาย compare หรือว่าเท่ากับ สอง ตัวแบบนี้ เราสามารถใส่ comma นะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปรที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็คอมมาตามด้วยด้านหลังก็คือการแสดงข้อความ error ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ durian ตอนนี้เราบอกว่าตัวแปร fruit นะครับด้านบน เราจะเขียนว่า should be equal should be equal durian แล้วก็ตัว assert อีกตัวหนึ่ง ชื่อว่าตัว assert underscore ne หรือว่า not equal ตัวนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้ตัวนี้มันจะทำในลักษณะตรงกันข้ามก็คือเราบอกว่าตัวแปรตัวนี้นะครับจะต้อง จะต้องไม่ไม่มีค่าเป็นเหมือนกับตัวที่เรากำหนดขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันนะครับ ถ้าตัวแปรเนี่ยเหมือนกันเราก็จะให้แสดงข้อความ เราบอกว่าตัวแปรด้านบน ตามด้วยคำว่า must must not equal ทีนี้เราลองมา test นะครับ ตัวที่ สอง assert equal เนี่ย ก็คือผมกำหนดด้านบนตัวแรกเป็น mango ตัวที่ สอง เป็น durian ครับพอมันไม่ตรงกันตัวที่ สอง มันก็จะแสดงข้อความ should be equal durian ครับลองดู ตัวนี้นะครับก็แสดงข้อความ mango should be durian ถัดมามาดูตัวสุดท้ายก็คือ assert not equal ตัวนี้กำหนดตัวหน้าเป็น mango ด้านหลังเป็น mango ซึ่งถ้ามันเหมือนกันทั้งตัวหน้าและตัวหลังมันก็จะต้องแสดงว่า must not equal mango มันก็แสดงนะครับข้อความบอกว่า must not equal mango.